สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่กุ้งนะคะจะมาแนะนำสมุนไพรชั้นเลิศและยอดเยี่ยมสุดเจ๋งเลยนะคะ นี่ก็คือเป็นสมุนไพรว่านไพรนะคะ ว่านไพรจะมี2ชนิด จะเป็นว่านไพรดำแล้วก็ว่านไพรเหลืองนะคะ วันนี้พี่กุ้งนะคะปลูกว่านไพรเหลืองค่ะ หรือบางทีก็ผสมผสานด้วยไพรดำเหมือนกันนะคะนี่ค่ะสรรพคุณเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เป็นว่านไพรนะคะสามารถนะคะไล่พวกผีปอบนะคะ คนไหน ที่เขาเรียนวิชาอาคมนะคะ แล้วก็รักษาของไม่อยู่เนี่ย ส่วนมากพวกนี้ก็จะเป็นผีปอบในตัวเองนะคะ กินตัวเองนะคะ แต่ถ้ากินตัวเองไม่ได้แล้วก็คงจะออกไปสิงร่างของคนอื่น บ้านทุกบ้านควรจะปลูกไว้ว่านไพรนะคะ สามารถ ป้องกันพวกพูดผีปีศาจนะคะ ภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ว่านไพรเนี่ยเขาเนี่ย เป็นสมุนไพรนะคะ ที่คนโบราณช่วยรักษาบำบัดโรคนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวนะคะ จะรักษาบำบัดได้อย่างดีทั้งภายในและภายนอกนะคะเป็นยาอายุวัฒนะนะคะบำรุงร่างกายนะคะ หัวเง่าเขาก็คือเราต้องขุดออกมานะคะ แฟนคลับจะเป็นหัวเง่าเขาไพรดำจะใช้เป็นน้ำมันสักยันนะคะ ถ้า ครูบาอาจารย์คนไหนเขาเรียนวิชานี้มาเขาจะหาพวกเกี่ยวกับว่านไพรดำไพรเหลืองนี่แหละค่ะ เขาจะเอาเง่านะคะที่อยู่ในดินนะคะ ที่อยู่ในดินออกมาแล้วก็มาต้มทำเป็นพิธีเป็นน้ำมันสักเพื่อให้อยู่คงกระพันชาตรีเป็นคาถาโบราณของคนที่ใช้ทำพิธีว่านไพรดำหรือว่านไพรเหลืองจัดว่าเป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายนะคะ สามารถทำให้ร่างกายเราอ่อนกระเยาว์วัยเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ แล้วเขาสามารถรักษานะคะ รักษาคนที่ โดนพิษงูเห่าหรือแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ สามารถรักษาแผลได้ง่ายนะคะ แฟนคลับนี่บ้านพี่กุ้งปลูกไว้นะคะ แฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน นี่ปลูกไว้หลังบ้านค่ะ ติดตรงริมรั้วหน่อยนะคะ แฟนคลับนะ นี่ค่ะ เป็นสมุนไพรที่ยอดเยี่ยมนะคะ เราสามารถเอาเง่าของเขานะคะ มาต้มมารับประทานได้เลยค่ะ แล้วก็รักษาเกี่ยวกับกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะลำไส้อักเสบนะคะ แล้วก็สรรพคุณประโยชน์ของเขาช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะคะ และก็สามารถป้องกันพวกมะเร็งทุกชนิดในร่างกายของเราโดยเฉพาะในลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ แก้ขับถ่ายพยาธิแล้วก็ช่วยบำรุงเจริญอาหารแก้จุกเสียดแน่นท้อง แก้บิดนะคะแล้วก็สำหรับผู้หญิงวัยประจำเดือนที่ไม่มาปกตินะคะ ตัวนี้สามารถไพรเนี่ยสามารถรักษาได้นะคะเราก็เอาเง่าเข้ามาต้มนะคะแล้วก็รับประทานเหมือนน้ำชาหรือเอามาผึ่งแดดไว้ก็ดีนะคะแฟนคลับนะ คนที่เป็นเลือดกำเดาออกแล้วไหลไม่หยุดเนี่ยเราใช้ ว่านไพรตัวนี้นะคะรักษาได้ง่ายค่ะ แล้วก็คนที่ประจำเดือนไม่มาปกติเวลาเรากินก็เป็นปกตินะคะแก้ปวดหลังปวดเอวนะคะ ทุกอย่างในร่างกายช่วยขับลมนะคะส่วนใบของเขานี่นะคะแฟนคลับนี่ใบของเขาเนี่ยเราสามารถเอามาย่างกับไฟอ่อนๆนะคะแล้วเอามาประคบนะคะขยี้ขยี้หน่อยนะคะแล้วเอามาประคบ ตามส่วนของร่างกายจะขยายหลอดเลือดนะคะไม่แข็งตัวนะคะ แล้วก็แก้พวกช้ำดำเขียวด้วยนะคะ เราต้องควรมาปลูกไว้ประจำบ้านนะคะแฟนคลับเพราะว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยเหลือล้นป้องกันนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็รักษาพวกโรคหอบหืดนะคะแล้วก็แก้ท้องผูกได้นะคะแล้วก็ลดอาการอักเสบแล้วก็โรคของผิวหนังนะคะแล้วก็ปวดตามข้อนะคะทุกอย่างเลยค่ะสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์ด้วยนะคะโรคเกาต์เนี่ยอย่างนี้อันนี้คือนี่คือหน่อของเขานะคะแฟนคลับหน่อในสรรพคุณของเขานี่นะคะเราก็เอามาสับๆนะคะเอามาต้มนะคะแล้วเราเอามาประคบนะคะแฟนคลับส่วนเง่าเขาจะอยู่ข้างในเราก็ต้องขุดเง่าเขาออกมานะคะแฟนคลับเห็นไหมคะ นี่สรรพคุณบ้านไหนยังไม่มีปลูกก็ปลูกได้เลยนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะเขาจะแตกหน่อออกเยอะเลยค่ะดอกเขาก็จะสวยสรรพคุณเขาได้ทั้งรากทั้งใบทั้งเง่าทั้งดอกเนี่ยคุณสมบัติสุดยอดนะคะแฟนคลับนะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ บ๊ายบาย